สวัสดีจ้า วันนี้เรากำลังไปไสกันจ้า ไปไสกัน
ที่โรงงานไถมันไถนา
ไปหาที่ที่จะไปไถนาเด้อจ้า ตอนนี้แดดอ่อนๆ พอดีจ้า บ่อ่อนดอก แดดก็แฮงเติบอยู่ เบิ่งแต่หน้าก็ได้เหลืองแฮง มุดป่ามุดดงแล้ว ดูป่ามุดดงเลยเด้นี่จ้า ทางก็แบบดีๆ จักหน่อยจ้า ขี่รถฟีโน่มา รถกะ
โอ้ย
สกูปปี้ สกูปปี้มากกัน รถกะสิอื่นๆ แน่จักหน่อย เดี๋ยวถ่ายไปเบิ่งตอนอันนั้นด้วยจ้า นี่เราก็ถึงแล้วนะคะ นี่ตอนนี้เรากำลังตรวจ กำลังดูกันอยู่นะคะ นี่เถ้าแก่กำลังดูอยู่นะคะว่าเป็นยังไง ว่าจังไดจ้ะ
งานนี้รู้สึกว่ามันจะยากนิดหน่อยครับ
ใช่ไหมคะ
เพราะพื้นดินนี่ ดินยังมีน้ำอมน้ำอยู่
อ๋อ
สัมผัสได้ครับ ตอนก้าวนี้ มันยังยุบตัวอยู่
โอเคจ้ะ
ย้อนแสงไหม ก็มาดูพื้นที่คร่าวๆ ครับ ว่าจะทำสนามเครื่องบินครับแถวนี้ โอ้ เริ่มโม่นะ
นี่คือเถ้าแก่นะคะ เถ้าแก่มาดูงาน เดี๋ยวจะบอกลูกน้องมาไถนานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไถได้ไหม เถ้าแก่กำลังเช็คงานนะคะ เถ้าแก่ร้อยล้านนะคะ อายุแค่ 20 เองค่ะ มีที่นาเป็นพันไร่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเถ้าแก่
ไถบ่ได้
ไถบ่ได้แม่นบ่จ้า
แม่น
โอเคจ้า
มันบู๊แต่คนอย่างมันยังโงมเลย รถมันหนักเลย
โลมโลม
รถเกี่ยวเขามาแล้วมันยังโกมน้ำ ตอนเกี่ยวเขาน่าจะเกี่ยวเขา ถ้าอย่างรถเขาติดมันบ่โกง ไปใส่
แล้วแต่เถ้าแก่เลยจ้ะ
เจ๊ว่าไง
แล้วแต่เลย
ไถบ่ได้เนาะ บ่แม่นบ่อยากไถนั่น ไถบ่ได้อีหลี
เบิ่งขนาดย่างยังมีฮอยเกิบ ก็ถือว่ามันเปียกๆ ลมๆ อยู่
ลมๆ
นี่
มันยุบลงเลยเหรอนี่
ยังเป็นขี้ตมเลย นี่แสงอาจจะ ในโทรศัพท์อาจจะบ่เห็น เป็นขี้ตมเลย
ไถนี่มื่นลุยๆ เลย โอเค
โอเค
เจอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ